มาถึงคำถามสุดท้ายในวันนี้ค่ะ เป็นคำถามที่มาจากทาง Facebook นะคะ ผมอยากรู้ครับว่าถ้าคนกับสัตว์อย่างเช่นสุนัขนะครับ
ครับ
มีอะไรกันจะเป็นอะไรหรือเปล่า จะสามารถถ่ายทอดเชื้อโรคสู่กันและกันได้ไหม
คำถามก็คือว่าเราจะติดโรคจากสัตว์ได้ไหมนะครับจริงๆเนี่ยอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สุนัขเนี่ยนะครับก็เราเนี่ยถ้าเป็นพวกโรคซิฟิลิสหนองในหนองในเทียม HIV พวกนี้ที่คนเป็นกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงไม่ติดเพราะสุนัขเขาก็ไม่ได้เป็น
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหมอก็เป็นห่วง ในเชื้ออื่นๆ
ค่ะ
อีกมากมายที่มันเป็นเชื้อคนละพวกคนละกลุ่มกับมนุษย์เพราะเรามีวิวัฒนาการมา
ค่ะ
ครับ
ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างลิงเราพบว่าในช่วงต้นๆของการระบาดโรค HIV ในแอฟริกาเนี่ยนี่ก็คือเกือบ
ครับ
30 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเกิดจากลิงเนี่ยเป็นเชื้อ SIV ก่อน
โอ
S นี่คือ
้
SIV
Simian
ค่ะ
ครับ
S-I-M-I-A-N ก็คือเป็นแปลว่าลิง
ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นเชื้อไวรัสคล้ายๆ HIV นี่แหละแต่เป็นบรรพบุรุษของ HIV และอยู่ในตัวลิงเขา
ครับ
ค่ะ
ก็อยู่กันมาเป็นหมื่นเป็นแสนปีไม่มีปัญหาแต่พอมนุษย์มันเป็นข่าวลือนะว่าจะมีกลุ่มคนมนุษย์กลุ่มหนึ่งไปมีเพศสัมพันธ์กับลิง
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับหรืออีกพวกหนึ่งก็คือว่าไปล่าลิง
ค่ะ
แล้วมาชำแหละลิงแล้วก็โดนเลือดเนี่ยบาดโดนนิ้ว
ค่ะ
ทำให้เชื้อตัวนี้มันกระโดดเข้ามาในมนุษย์เราก็เลยถูกเชื้อตัวนี้ทำลายภูมิคุ้มกันเลยทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยก็งงกันใหญ่เลยว่ามันเชื้ออะไร
ค่ะ
เออ
อาการเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ แล้วก็เสียชีวิตจากโรคนี้กันเยอะด้วย
มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการที่กระโดดจากเชื้อจากสัตว์สปีชีส์หนึ่งเนี่ยไปอีกสปีชีส์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราไม่ชินเพราะฉะนั้นเราไม่รู้นะว่าสุนัขที่บ้านเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้มันจะเอาอะไรมากระโดดใส่เราก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ก็เคลียร์กันโหประเด็นร้อนแรงนะครับมีหลายเรื่องเลยคนมนุษย์โจทย์เลขก็มาด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะ <laughs>
รักคืออะไร รักคืออะไร